ครูสัมปปีมาอีกแล้วเด้อพี่น้อง มามื้อนี้ครูสัมปปีสิพามาชมความงามของวัดบูรพาเด้อพี่น้อง มาชมบ่อนที่เพิ่นประชุมเพลิง พระอาจารย์เสาร์ กันตสีโลเด้อพี่น้อง หม่องนี่ละด้านหลังของครูสัมปปีนี่ละคือหม่องประชุมเพลิง เพิ่นประชุมเพลิงพระอาจารย์เสาร์ กันตสีโลเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เด้อพี่น้อง ส่วนพระอาจารย์เสาร์นั่นเพิ่นมรณภาพเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า พระอาจารย์เสาร์นี้ก็จะเป็นพระอาจารย์ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเด้อพี่น้อง นี่คือความเป็นมาของพระอาจารย์เสาร์ เพิ่นก็เป็นครูบาอาจารย์ของพระอาจารย์มั่นอีกที่หนึ่ง พระอาจารย์เสาร์นี่ชื่อเพิ่นก็คือ พระครูวิเวกพุทธกิจ ตำแหน่งสูงสุดเพิ่นแต่กี้เพิ่นก็จะอยู่วัดเลียบเด้อพี่น้อง แต่หม่องนี้คือหม่องประชุมเพลิงนี่คือที่วัดบูรพา ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีเด้อจ้า หลวงปู่เสาร์นี่เพิ่นก็จะบวชตั้งแต่วันที่สองพฤศจิกา สองพันสี่ร้อยสองเด้อพี่น้อง จนถึงวันที่สามกุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า มื้อเพิ่นมรณภาพ ถัดมาจากหม่องประชุมเพลิงก็สิพาชมบรรยากาศอันร่มรื่น เขียวขจีของต้นไม้ ซึ่งเหมาะแก่การทำสมาธิเด้อพี่น้อง ต้นไม้ร่มรื่น เขียว เงียบสงบ พระอาจารย์เพิ่นก็จะจำพรรษาอยู่นี่หลายองค์อยู่ แต่เป็นวัดที่เงียบสงบเด้อจ้า นี่ก็คือต้นหมากรากไม้บริเวณรอบๆวัด ให้ชมธรรมชาติก่อนเด้อจ้ะ เฮาค่อยไปชมต่อ อันนี้ก็คือบริเวณด้านหลังของวัดเด้อ ก็จะเป็นกุฏิที่พระเพิ่นพำนักอาศัยอยู่ นี่ก็คือส่วนเว้าของแม่น้ำมูล ที่เว้าเข้ามาในบริเวณวัดเด้อจ้าก็มีโอกาสน้ำท่วมได้คือกันถ้ามา ตอนน้ำหลากหรือน้ำหลาย ตอนนี้ยังบ่ท่วมจ้าโอกาสท่วมก็มีคือกัน ถัดมา พาพี่น้องมาชมความงามของ พระนาคปกเด้อพี่น้อง ก็คือมีพระและมีนาคปรก อยู่เทิง เหนือ ของพระเด้อจ้าเนี่ยก็จะเป็นนาคเจ็ดเศียร เดี๋ยวจะให้ชมความงามของนาคเจ็ดเศียรตรงๆเลยเด้อจ้าพี่น้องใครอยากขอพรก็มาขอเด้อ ให้ชมความงามของพระนาคปรกเด้อจ้าตอนนี้ ส่วนคาถาขอพร ก็อยู่ด้านล่างเดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อจ้าตอนนี้ให้ชมความงามของเพิ่นก่อน นาคปรกทั้งเจ็ดเศียรเลยเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครูสัมปปีก็ขอพาพี่น้องชมความงามของนาคปรกเด้อจ้า ฝากพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาก็มาขอพรได้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งคลิปครูสัมปปีจนจบเด้อจ้าพี่น้อง ขอให้พี่น้องสุผู้สุคน พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นิพพานะปัจจโยโหตุเฮงเฮงรวยรวยสุผู้สุคนเด้อจ้า ครูสัมปปีขอบคุณหลายๆที่เบิ่งคลิปจนจบเด้อจ้า